สวัสดีค่ะ เราลงจากภูเขาแล้วเราก็มาดูสวนกล้วยนะคะ เพราะเราขึ้นเขาไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าไฟป่าเผาผลาญ ใบไม้แห้งค่ะ เห็ดก็เลยไม่เกิด ผักหวานก็โดนลวก เราก็เลยต้องมาตัดกล้วยนะคะ มาชมสวนกล้วยต่อนะคะ พอที่จะได้เงินเลี้ยงกายสังขาร นี่ค่ะ กล้วยเรา เครือใหญ่ๆมันหนักนะคะ ต้องตัดเครือเล็กก่อนค่ะ เครือใหญ่มันหนัก เอาไว้ให้ลูกชายมาจากทำงาน เขาไปหาเงินเรียนหนังสือ 3 วันกลับที จะให้เขาตัดให้เครือใหญ่ๆค่ะ มาชมสวนกล้วยไปก่อนนะคะ ก็จะไปหาตัดกล้วยไปก่อนค่ะ ยังไม่ทันได้ทำหญ้า หญ้าก็รกนะคะ แต่เดี๋ยวก็ขึ้นมาเหยียบค่ะ จะไม่ฉีดยานะคะ กล้วยก็ไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ จากธรรมชาติค่ะ สับปะรดก็ปลูกไว้เยอะนะคะ แต่ตายหมด เอามาจากท่าอุเทนนะคะ เหลืออยู่ 2-3 ต้น เวลาเราไม่มีเงินเราก็มาเก็บเอาผักในไร่ในสวน ไปขายพอได้ประทังชีวิตค่ะ เราไม่ได้กิน เราไม่ได้อยู่เพื่อกิน เรากินเพื่ออยู่ เพื่อทำความดี ต่อไป ถ้าสังขารทำความดีไม่ได้ เราก็ไม่อยากอยู่ ตรงนี้ชันค่ะ แต่เครือนี้ใหญ่ เครือใหญ่หนูจะไม่ตัดนะคะ เพราะว่ามันหนักมาก เอาไว้รอลูกชายมาตัดค่ะ หนูก็จะตัดเครือเล็กๆที่หนูทำได้ มันเป็นห้วย ต้นไหนไม่สวยก็ตัดทิ้งนะคะ ก็เหลือไว้แต่ต้นสวยๆ ส่วนมากหนูจะให้พ่อค้ามาตัดเองค่ะ แต่ช่วงนี้ โอ้ยชันมากค่ะ ที่หนูเดินลงมาชันมาก ช่วงนี้พ่อค้าคนกลาง เขาไม่มาเป็นอาทิตย์แล้ว หรือว่าหนูไม่อยู่บ้านแล้วเขาไม่เจอหนู เขาก็เลยไม่ได้มาตัดกล้วย กล้วยน้ำว้าก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่หนูจำไม่ได้ ว่าพันธุ์ไหน อันไหนลูกใหญ่ๆสวยๆหนูก็จะเอามา ส่วนมากหนูจะปลูกพันธุ์สีชมพูนะคะ ข้างใน เพราะสีขาวเวลาทอดทำกล้วยสาบแล้วไม่สวยค่ะ ออกดำๆแต่ถ้าพันธุ์สีชมพูออกมาแล้วจะเป็นสีเหลือง ใส่เนยเข้าไปอีกนิดนึงก็จะ สีสวยมากค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มที่นะคะ ถ้ายังไม่เต็มที่เราก็จะยังไม่เอาค่ะ เพราะว่าเราจะเอาที่แก่จัด ก็มีเยอะอยู่นะคะ รอพ่อค้า คนกลาง เขามาตัดเอา แต่ละปีก็จะปลูกไว้ทีละ10ต้นค่ะ ปีละ10ต้น 20ต้น อันเก่าก็ ตายไป อันใหม่ก็เกิดมา ก็จะปลูกไว้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะได้ขายไปเรื่อยๆ แต่ตรงนี้มันโล่งแล้วของเก่าตายไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะไปเอากล้วยหอมมาลงค่ะ แล้วก็เอาพันธุ์กล้วยน้ำว้า ที่ลูกใหญ่ๆยาวๆ ต้นสูง มาลงดู หนูขออนุญาตลงจากคลิปนี้ก่อนนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เข็มทอง ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สู้ในวันข้างหน้า เดี๋ยวให้ชมวิวนะคะ